สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 21 มิถุนา 68 จ้า พบพ้อกันมื้อนี้พามาธุระพี่น้องเอ้ย แต่ก็หยิบยกตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่าจ้ะ ตัวเลขคลิปนี้เป็นตัวเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์เด้อค่ะ FC ถามมาหลายจ้ะ กะเพิ่งมีโอกาสได้ลงเนาะค่ะ เพราะว่าสาวบ้านนากะมาธุระจ้ะ มาพักผ่อนหย่อนใจพี่น้อง มาธุระนำจ้ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน QR Code ID LINE นี่ล่ะจ้ะ อยู่ต้นคลิปนี่ล่ะ สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้ บ่ว่าจะเป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขบอกบุญ หรือผู้ใดมีเลขแม่นๆ แม่นๆ เลขวิ่งเม็ดเดียว ทักทายมาได้เลยจ้ะ QR Code ไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องคะ ทักทายมาได้ค่ะ สำหรับผู้ใดอยากแบ่งปันตัวเลข ทุกคลิปทุกวิดีโอ ก็ยังย้ำคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม FC ก็ถามมาหลายเซียนหลายอาจารย์อยู่จ้า แต่ก็ค่อยๆ ตามไปให้เด้อค่ะ เพราะว่าบางเซียนเพิ่นก็ยากคือกันค่ะ อ.ยังศรีสาวบ้านนากะตามเพิ่นอยู่ค่ะ โทรหาเพิ่นกะโทรไปแล้วเพิ่นบ่รับ แสดงว่าเพิ่นยากนำไฮ่นำนา บ่นั่นกะยากนำหาหญ้าให้งัวให้ควายพี่น้องจ๋า เนาะค่ะ แต่กะตามเด้อค่ะ ยังตามอยู่คือเก่าจ้ะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไว้จ้ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ เป็นตัวเลขจากศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ค่ะ ก่อนสิเบิ่งตัวเลขชุดใหม่ สาวบ้านนาสิให้เบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนว่าตัวเลขเพิ่นเข้าตัวใดเนาะจ้ะ แต่ว่าจับคู่เพิ่นพลาดเด้อค่ะ แต่ว่าเด่นอมตะเพิ่นยังคงเดินดีจ้ะ เอาไปเบิ่งไปฟังงวดหว่างหั้นจ้ะ อันนี้เป็นงวดเก่าเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้อง เอามาหยิบยกให้เบิ่งก่อน ถ้าแม่นผู้ใดพลาดจ้ะ เด่นอมตะยังเดินดีค่ะ เทิง 6 เทิง 2 เข้าไปที่ 92 บนเนาะ ข้างล่างออก 06 ให้ 16 ออก 06 ลงแต้มอีกแล้วพี่น้อง สองงวดติดแล้วเด้อค่ะ ที่ว่าให้แล้วก็ลดแต้มจ้ะ ให้ 16 ออก 06 แต่ว่าเลขเด่นอมตะกับเลขวิ่งเดินดีคู่งวดจ้า ก็ยังมีคนถามมาหลายหลายค่ะ FC ถามมาหลายสำหรับตัวเลขแนวทางศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ค่ะ แต่กะนำมาเสนอแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดสุขผู้ใดมานำก็อย่าลืมกรวดน้ำให้เพิ่นนำเด้อค่ะ ทำบุญให้อาจารย์เนี้ยนำแน่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรหวยคำนวณเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ส่ำเป็นอาจารย์ผู้หนึ่งในถ่ายทอดให้ศิษย์ ศิษย์เพิ่นก็นำมาแบ่งปัน ก็เลยเป็นตัวเลขของศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ เอาพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 พร้อมๆ กันจ้ะ ตามนี้เลยจ้า งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 เลขเด่นอมตะ ให้มามี 2 7 8 มี 2 มี 7 มี 8 ติด 3 ตัวนี้จังไหนก็ได้เงินพี่น้องค่ะ สำหรับเลขวิ่งให้วิ่ง 2 กับ 7 เด้อค่ะ เป็นตัวเลขบนล่างเด้อ FC จ้ะ จับคู่คือ 72 74 92 94 81 89 3 ตัวเม็ดเดียว 872 โอ้ เลขงาม แต่ว่าเพิ่นกันให้คือ 21 เด้อพี่น้องค่ะ ตัวเลขตัวกันคือ 21 ค่ะ งวดนี้เพิ่นมีเลขกันมาพร้อม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งกับสถิติงวดเก่าพร้อมจ้ะ นี่เด้อจ้า เปรียบเทียบให้เบิ่งทั้งสองใบเลยจ้ะ กะสิได้เบิ่งง่ายๆ เนาะ จับตาที่เด่นอมตะค่ะ เลขเด่นอมตะเข้าคู่งวดเลยพี่น้อง บางงวดเข้าถึงสามตัวเด้อจ้ะ บางงวดเข้าสองตัวกับแบบนี้ค่ะ งวดนี้เข้าสองตัวถึง 6 กับ 2 เพราะว่าเลขออก 392 กับ 06 จ้ะ เอาค่ะ FC ขอมาหลายจ้ะ สำหรับผู้ใดมักเลขแล่นเลขเด่น ไปหาโตเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ มาประกบค่ะ เพราะว่าทางศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ว่า ตัวเลขที่เพิ่นประกบบางเทื่อก็หลุด บางเทื่อก็เข้าค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรได้คักแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เรียนกับอาจารย์เนี่ยบ่ค่อยหลายปานใด ก่อนที่เพิ่นสิเสีย เพิ่นว่าจากไปฉับพลันพี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเรียนปานนั้น แต่เพิ่นฝากไว้ให้ก็เพิ่งได้คร่าวๆ เรียนบ่ทันได้จบ แต่เพิ่นก็มาเสียชีวิตไปก่อน ก็ได้ถือว่าเลขเด่นอมตะได้นี่ก็แสดงว่าสุดยอดสุดปังแล้วจ้ะ ถึงเลขวิ่ง จับคู่ก็มีหลุดแน่เข้าแน่ก็นั่นล่ะค่ะ สูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอได้จ้า ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อ FC จ๋า ถืกผิดกันค่ะ ค่ะ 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 ผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นลงคลิป สาวบ้านนาลงคลิปตลอดเด้อ คลิป อ.เอก สาวบ้านนาก็ลง แต่ FC ว่าบ่เห็น ลงจ้า แต่ว่าทางเจ้านายใหญ่เพิ่นบ่แจ้งเตือน คือจั่งโดนปิดกั้น ก็ขอเนาะค่ะ FC แฟนช่องนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นค่ะ ย้ำเหมือนเดิมค่ะ เป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ เอาพี่น้องคะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ สาวบ้านนาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอว เมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณ